ไปทำงานกับหัวหน้าแล้วโดนปล้ำแล้วมาโดนเมียของหัวหน้ากลับมาฟ้องชู้อีก เคสแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยในสังคมไทย ซึ่งเรื่องนี้ผมขอแชร์เป็นอุทาหรณ์ให้กับสาวๆที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกับหัวหน้า หรือต้องเดินทางไปกับผู้ชายที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ในการระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดี ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเสียใจเหมือนผู้หญิงคนนี้ สวัสดีครับ ผมทนายโจ้วีรชาติเสประธานนท์เรื่องนี้เป็นเคสของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอตั้งอกตั้งใจทำงาน ที่บริษัทแห่งหนึ่งเป็นระยะเวลานานกว่า ห้า ปี เธอได้ทำงานเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเธอ มีอยู่วันหนึ่ง เธอต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกับหัวหน้าของเธอ หัวหน้าของเธอได้นัดประชุมงานแล้วบอกว่าต้องการพูดคุยเพื่อเตรียมตัวเสนองานให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ แต่พอคุยได้สักพักกลับได้ใช้กำลังเข้าข่มขืนใจเธอเพื่อสำเร็จความใคร่ แต่ด้วยความที่เธอกังวลว่าจะมีผลกระทบกับงาน เธอจึงไม่ได้แจ้งความ หลังจากนั้นพอภรรยาของหัวหน้าทราบด้วยความรักและห่วงสามี เธอคิดว่าพนักงานสาวต้องการแย่งสามีของเธอ ภรรยาของหัวหน้าจึงได้ฟ้องพนักงานสาวว่าเป็นชู้ เรียกค่าเสียหายทดแทนกว่า หนึ่งล้านบาท เคสนี้ผู้หญิงคนนี้น่าเห็นใจมากๆเลยครับ เธอทั้งถูกหัวหน้าขืนใจ ถูกภรรยาหัวหน้าฟ้องว่าเธอเป็นชู้ แถมยังต้องตกงานเพราะถูกไล่ออกอีก ในฐานะที่ผมเป็นทนายความ เมื่อเธอไม่ได้ทำผิด ผมจะต่อสู้คดีจนสุดความสามารถเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจให้กับเธอ